สวัสดีครับจาก ChigeeThailand ครับวันนี้ผมจะมี มารีวิวครับ สินค้าตัวใหม่ของเราครับ AIO6 ครับที่หน้าจอ 6 นิ้วแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมา unbox ให้ดูครับว่า สินค้าใหม่เป็นยังไงบ้างนะครับโอเคดูรอบๆกล่องก่อน แพ็กเกจก็แพ็กเกจดีเหมือนเดิมนะครับ ซีลยังไม่ได้เปิดเลย ครับ unbox เป็นครั้งแรกเหมือนกัน โอเคครับเรามา unbox กัน เป็นโอเค ตัวแรกก็จะเป็นครับนี่เลย manual นะครับ โอเคคู่มือการใช้งาน ก็จะมีหลายภาษาให้เลือกนะครับ ทั้งภาษาไทยอังกฤษภาษาจีนนะครับ นี่ตัวพระเอกของเรา หน้าจอก็จะซีลมาด้วยพลาสติกกันรอยนะครับ โอเคด้านหลัง นี่ครับจะมีตัว ยึดตัวจับให้นะครับ หน้าจอก็เหมือนเดิมครับกันน้ำ กันแดดกันฝนกันลมเหมือนเดิมสำหรับตัวนี้นะครับตัว Quick Release นะครับ วิธีใส่ก็คือข้างหลังจะเป็นแป้นนะครับ จะมีพอร์ต Type C นะครับเชื่อมต่อ กบเข้าไปตัวนี้ กด ครับแล้วก็จะมีน็อตล็อก4ตัวนะครับแล้วมีน็อตแถมไปให้แน่นอนนะครับแล้วก็จะเป็นตัว เสียบนะครับล็อกเข้าไปได้เลย Quick Release จะเป็นตัวนี้ นะครับ สามารถ แปะเข้าไปแล้วก็ กดล็อกได้เลยนะครับ ดันจากข้างล่างขึ้นข้างบนครับกดนิดนึงล็อก เรียบร้อย แน่นหนาแน่นอนเวลาถอดออกก็คือกดตัวนี้ ง้างออกมาปึ๊บ แล้วก็กดลงนะครับ ง่ายมาก เปลี่ยนเคสจาก AIO5 คือ ช่องเสียบจะอยู่ตรงนี้ เสียบซิมเสียบต่างๆอยู่ตรงนี้ AIO5 จะอยู่ตรงนี้นะครับ โอเค ด้านใน ก็จะเปลี่ยน ชุด จะมีพวกสายต่างๆมาให้นะครับ พร้อมติดตั้ง สายไฟนะครับสายเมนสายกล้องนะครับแล้วก็เป็นตัวขายึด นี่อันนี้ตัวยึดสายไฟนะครับ มีโบว์มาให้เรียบร้อย มีแถมด้วยนะครับมีหกเหลี่ยม นี่ขาจับครับอันนี้ต้องใช้นะครับ สำหรับรถทั่วไป นี่มีสายรัดสำหรับสายไฟครับโอเคของแถมก็จะมีประมาณนี้นะครับหมดละ ต่อไปครับ ตัวพิเศษของตัวนี้ก็คือเขาจะมี accessory มาให้นะครับ เป็นตัว Quick Release นะครับ ที่ใครๆหลายคนถามว่าอยากถอดเก็บนะครับไม่อยากทิ้งไว้ที่รถนะครับตัวนี้จะเป็นตัว Quick Release นะครับต่อจากรถตัวนี้ ต่อจากรถปุ๊บแล้วก็ตัวนี้เสียบได้เลยนะครับ โอเคเรามาดูกัน รอบๆกล่อง นี่นะ โอเค จะมีเหมือนเดิมแมนนวลนะครับไม่ต้องดูข้ามไป ดูพระเอกของเราครับ นี่ครับตัวนี้ตัวสายไฟนะครับต่อ จากรถนะครับ โอเค ก็ข้างใน จะเป็นแมนนวลเหมือนเดิมนะครับ โอเค เรามาดูกัน ด้านในเขาแถมอะไรมาบ้าง ที่ได้มาก็คือนี่ครับ ตัวล็อกสายไฟนะครับ มีสติกเกอร์มาให้ด้วย โอเคกุญแจเหมือนกันนะครับหกเหลี่ยม ชุดสายไฟครับ ก็ นี่เป็นตัวโวลต์หัวหมุนได้ครับ360สำหรับรถบางคันที่ต้องใช้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัว สำหรับไว้พกนะครับหกเหลี่ยมนะครับเอาไว้ปรับ เป็นพวงกุญแจเลยทำดีมาก อันนี้เป็นตัวรองนะครับขาจับ สำหรับแฮนด์นะครับ handlebar จะได้ไม่เป็นรอยอันนี้เป็นตัว ขาครับ เอาไว้ปรับได้ทั้งซ้ายและขวาครับ โอเคคร่าวๆก็จะมีประมาณนี้ เรามาดูตัวนี้กันว่า วัตถุ อุปกรณ์เขาเป็นไงบ้างนี่ก็จะเป็นตัวกดนะครับกด ใส่เข้าไปปึ๊บ นี่ก็จะหลุดออกมานะครับ เป็นฝาครอบ ปั๊บ กดลงไป ครั้งแรกเหมือนกัน ปึ๊บ อ๋อนี่ไงครับโอเค กดปึ๊บแล้วก็ดึงออกครับแล้วก็เอาตัวหน้าจอตัวนี้ครับมาใส่ นะครับตัวนี้ถอดตรงนี้ออกนะครับแล้วก็เสียบเข้าไป นะครับตัวนี้นะครับ เมื่อกี้มีแค่ สายด้วยนะครับตัวนี้จะเป็น ตัวไม่มีสายนะครับมีแค่ตัว นี้อย่างเดียว ชึบ โอเคตัวนี้ตัวแมนนวลครับ นี่ ตัวพระเอก ตัวนี้จะ นี่สามารถต่อ ไอซีได้ด้วยนะครับ โอ้ตัวนี้ดูดีมากงานดูเนียบมาก นี่ก็จะเหมือนเดิมมีฝาปิดมาให้ นะครับมีพวงกุญแจมาให้เอาไว้ปรับ เอาไว้ล็อกนะครับ โอเคมีกุญแจมาแถมมาด้วย หกเหลี่ยม ตัวนี้ก็ประมาณนี้ มีกล้องด้วยครับเรามีกล้องเสริมมาให้นะครับ สำหรับใครที่อยากได้ กล้องด้วยนะครับเราก็มีเสริมมาให้ กล้องก็จะมี2ตัวหน้าหลังเหมือนเดิม นะครับ ความละเอียดไม่ต้องพูดถึงครับเราชัดอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวลองมาดูกัน โอเค เหมือนเดิมครับมีแมนนวลมาให้แน่นอน โอเคนะแล้วกล้องครับ นี่ กล้องก็มีเซ็นเซอร์ให้เหมือนเดิมนะครับ สำหรับคนที่อยากได้แล้วบางคนไม่อยากได้นะครับ กล้องมีมาให้ มีพร้อมสายไฟติดตั้งนะ มีพร้อมติดตั้ง ครับ กล้องผ่านไป ตัวนี้ก็จะเป็นของตัว BMW นะครับ Quick Release เหมือนกันถอดเก็บ ครับ นี่ ก็จะอยู่ตรงนี้ นะครับ สำหรับใครที่ อยากถอดเก็บได้นะครับ โอเค ดู for BMW มาก ก็จะเป็นแบบนี้นะครับแล้วเสียบ มีสายมาให้นะครับสำหรับต่อ ตัวนี้นะครับเข้ากล้องนะครับ นี่นะครับ มีมาให้เลย ครบเซตสามารถใส่ได้เลยนะครับ โอเค ตัวนี้ เหมือนเดิมครับมีอุปกรณ์มาให้ สังเกตทุกกล่องเราจะมีอุปกรณ์พร้อมติดตั้งมาให้นะครับ แล้วยังไม่หมดนะครับ ความพิเศษของเจ้า AIO6 นี่คือเขาสามารถใส่ซิมการ์ดได้ด้วยนะครับ ซิมการ์ดทั่วไป นะครับ หรือว่าใครอยากได้ซิมการ์ดครับสามารถติดต่อทางเพจของเราได้เลยนะครับ เรามีพร้อมจำหน่ายนะครับ เป็นซิมการ์ดทั่วไปนะครับ ใครสนใจนะครับ สินค้าตัวไหนครับสอบถามเข้ามาได้ในเพจของเรานะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ มีของแล้วนะครับพร้อมจำหน่าย ครับ โอเค AIO6 นะครับ ChigeeThailand ขอบคุณมากครับ